ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็น นักษัตรปีเถาะนะคะ คิดว่าเป็นปีแห่งความหวังของคนไทยนะคะ พี่เหมียวในฐานะเป็นนายกสมาคมภัตตาคารไทยก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่เรากินดีอยู่ดี มีความสุขเศรษฐกิจดีนะคะ เราดูแลเรื่องร้านอาหาร เราก็หวังว่าเราจะสามารถที่จะมีอาหารอร่อยๆ มีคุณภาพที่จะเสริมสร้างสุขภาพให้คนไทยได้นะคะ อยากให้ลูกเพจมีสุขภาพดี แล้วก็อยู่เป็น เอฟ ซี ของเพจอีจันตลอดไปนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสที่จะถึงปีใหม่นี้นะคะ ก็อะไรที่เราตั้งใจไว้ขอให้ได้ทำได้ดำเนินการให้มันเป็นผลสำเร็จนะคะ และอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปกับปีเก่า ขอให้ปีใหม่เป็นปีแห่งการที่มีพลังกายพลังใจทำอะไรด้วยความมีสติมีปัญญา แล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จค่ะ
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปิดศึกดวลปืน
ยิงกันสนั่นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ผู้เสียหายยังรอเยียวยาผู้เสียหายโผล่แฉ
ไม่ผับตำรวจได้ออก